ครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักมากแล้วก็ลมแรงด้วย ก็เลยเข้ามาดู ไร่มันกลัวมันจะล้มครับเพราะว่ามัน ยังไม่ถึงสามเดือนดี แปลงนี้ครับ ก็โชคดีหน่อยครับไม่ล้ม แต่ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันอีกหลายวันอยู่เขาว่าฝนจะตกอีกหลายวันอยู่ นี่ครับ ก็ที่แทกล่องมาก็ไม่เหลือแล้วครับ ที่สาดดินขึ้นร่องมา รากมันก็รากฝอยก็จะโผล่ร่องก็จะหาย เพราะว่ามันล้มทุกปีนะครับช่วงประมาณเดือนนี้นะครับปลายเดือนเนี่ยลมพายุมันจะเข้า โชคดีหน่อยที่ปีนี้ ไม่ล้ม เมื่อวานลมแรงมากนะครับฝนก็ตกหลายวันติดแล้ว นี่ครับอันนี้เอ็นหน่อย ก็ว่าปลอดฝนรอบนี้ จะมา ไล่เก็บหญ้า ก็โชคดีครับถือว่าโชคดีอันนี้ร่องที่ใช้กลับรถก็ ก็จะรกหน่อยมีหญ้าขึ้นแต่ก็ เดี๋ยวมาเก็บหญ้าเอายาฉีดเลยครับ คิดว่าจะไปซะแล้วเมื่อวานโหลมพัดแรงมาก โชคดีไปไม่ไม่ล้ม เพราะว่ามันเคยล้มทุกปีนะครับผมจน ปีนี้เน้น คนปลูกหน่อยให้เสียบลึกหน่อย ให้หนึ่งในหนึ่งในสามเลยครับลึกหนึ่งในสามของท่อนเลย ฝั่งอันนี้ก็เหมือนกัน ครับ โอ้น้ำไหลเป็นคลองเลย ข้างล่างนู่นถนนขาดนะครับถนนเส้นนี้ครับ ไม่ไม่เชิงว่าขาดแล้วแต่เซาะเซาะกินไปเรื่อยจนรถจะวิ่งไม่ได้แล้ว รถก็แทกวิ่งเข้ามา เหยียบในไร่ไป เว้าเข้ามาในไร่ห้าหกเมตรแล้วแต่ก็ทำไงได้ครับ เพราะว่าเกษตรกรเหมือนกันก็ต้องเอารุ่มรวยกันไป น้ำมันแรงครับน้ำมันมาจากหลากหลายมาจากข้างบนนู่น ไหลมาไหลมาเนี่ยครับมาตามมาลงปักเนี่ยครับ ช่องทางถนนเนี่ยเลาะมานะ อันนี้ก็โชคดีเหมือนกัน มีที่ไม่ล้ม ใบด่าง นี่ก็ใบด่าง อันนี้ก็ใช้รถ แท็กล่องเหมือนกันทำรุ่นเหมือนกัน ผมปลูกผสมกันหมดนะครับ ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวลองไปดูท้ายไร่หน่อยน้ำจะขังเยอะไหม เอ็น เอ็นอย่างนี้ผมไม่จับตั้งแล้วครับเพราะมันอายุ สองเดือนกว่าแล้ว ปล่อยมัน ถึงเวลาเรามาไล่เก็บ หญ้าในร่องเราก็จะเดินลำบากหน่อย นะครับ มันเอาชนะมันไม่ไหวแล้วครับหญ้าเพราะฝนชุกขนาดนี้ ไม่เป็นไรมันโตแล้ว ก็มีเอ็นบ้างครับ แต่ก็รับได้ ผมจะไม่ไปจับตั้งมันละเพราะมันมันอายุเยอะ อย่างเงี้ยครับ เอ็น ปีนี้ใช้รถทำรุ่นปีแรกไม่รู้จะเป็นยังไง อันนี้แปลงของเขานะครับของแปลงข้างไร่ ตรงนี้ก็จะว้าวเลย กลับรถ หญ้ากระรกตรงเนี้ยครับ หญ้าหัวไร่ เพราะว่าปกติเขาก็จะกลับเขาก็จะใช้รถ แท็กขึ้นแท็กลง ทำสองรอบแต่ผมทำรอบเดียวพอ เอาลงแล้วก็ เว้นไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็หว่านปุ๋ยเอาขึ้นเลยครับ ตอนนี้ร่องพอเอาขึ้นได้ไม่ถึงห้าวันฝนก็ตกหนักติดติดกันอีก ดินในร่องมันก็เลยสไลด์ลงมา ร่องมันก็เลยเล็กไม่รู้มันจะเป็นยังไงครับ ไม่เคยเหมือนกัน ไม่รู้มันจะออกหัวหรือเปล่า นี่ครับร่องมัน กลายเป็นร่องเล็กไปเลย ผมก็รกเหมือนกัน บนร่องก็มีหญ้า ขนาด เก็บหญ้าบนร่องแล้วนะครับ มันยังมีหลงมีขึ้นมาใหม่ เรือเผา ครับก็เอามา รีวิวให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้า จะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับครับสวัสดีครับ